ถ้าคุณเหนื่อยและท้อคุณต้องทำ3วิธีนี้ ผมอยากจะแชร์นะครับ3สิ่งที่จะเพิ่มพลังงานให้กับคุณ หลายคนที่เจอผมเนี่ยบอกว่าผมเป็นคนมีพลังนะครับ อันนี้ไม่ได้เฟกไม่ได้แกล้ง มันเป็นตัวตนของผมจริงๆนะครับ มี3ข้อที่ผมศึกษามาแล้วผมจะแชร์ตอนนี้เลยคร่าวๆนะครับ ข้อแรกคืออาหารที่คุณกิน ข้อ2คืออากาศ ข้อ3คือความคิด3อย่างนี้นะครับ อาหารเนี่ยเราต้องเลือกกินอาหารที่ให้พลังเพิ่มพลังให้กับเรา ไม่ใช่ดูดพลัง คุณสังเกตไหมกินอาหารบางประเภทนี้แล้วคุณก็เหนื่อย ยกตัวอย่างคุณกินแป้งเนี่ยถ้ากินตอนกลางวันแล้วคุณจะรู้สึกเพลียล้าง่วงนอน ร่างกายอยากจะไปนอน พลังงานทุกอย่างในร่างกายจะถูกดึงออกไป เพื่อที่จะไปย่อยไอ้สิ่งนั้น แล้วคุณจะหมดพลังเลยเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกอาหารดีๆ อาหารที่เพิ่มพลังและข้อสำคัญกินให้น้อย กินให้น้อยลง พยายามเป็นคนมีพลังอยู่เพราะคุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยอยู่กับพลังงานของคุณ สุขภาพดีของมนุษย์วัดได้ด้วยพลังงานของเขา ผมพูดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ชัดเจนมาก การมีสุขภาพดีไม่ใช่ว่าไม่มีโรคอย่างเดียวไม่ใช่นะ การมีสุขภาพดีหมายความว่าคุณเป็นคนมีพลังงาน มีชีวิตชีวา รู้สึกดีกับชีวิต รู้สึกเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี happy มีความสุข นั่นคือสุขภาพดีอย่างแท้จริง ข้อ2คืออากาศ ไม่ใช่ว่าอากาศดีอย่างเดียว แต่ว่าเราหายใจลึกๆ แล้วก็หายใจเต็มปอด คนส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องนี้เยอะ หายใจตื้นๆ ผมชัวร์มากนะครับ ผม train คนมาเยอะ สิ่งที่ทำให้เขาไม่มีพลังเพราะว่าเขาหายใจตื้นๆ คุณต้องหายใจลึกๆ แล้วก็สังเกตนักกีฬา เพราะว่าต้องออกกำลังกายไง cardio เขาต้องหายใจเยอะๆ พวกนี้จะมีพลังงานเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมทำเวลาตื่นนอนตอนเช้าเนี่ย ผมจะปลุกตัวเองด้วยการกระโดดแทรมโพลีน ไม่มีอะไรที่มันทำให้เราตื่นตัวเท่านี้แล้วนะครับ จริงๆแล้ว เพราะมันอยู่หน้าห้องนอนหมดเลย ตื่นปึ้งออกมาปุ๊บกระโดดทันที 10 นาทีโอ้โหตื่นเลยนะครับ มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยตื่นตัว แล้วก็การออกกำลังกายมันจะทำให้เราหายใจเข้าไปลึกมากขึ้น เอาอากาศเข้าไปลึกมากขึ้น ข้อ 3 ก็คือความคิด ไม่ว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ให้คุณตีความหมายให้เป็นสิ่งดีสำคัญมาก ไม่ว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ให้บอกว่านี่เป็นโชคดีแล้วมองหาสิ่งดีจากสิ่งนั้น ถ้าคุณขับรถไป แล้วมีคนมาตัดหน้ารถคุณ คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณโกรธ เวลาคนโกรธเนี่ยคุณกำลังใช้พลังงานเท่ากับ 8 ชั่วโมงทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณขับรถไปตอนเช้าแล้วใครมันตัดหน้าคุณเนี่ย แล้วคุณโกรธโกรธมากๆ มันจะทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับวันนั้นเนี่ยเสียพลังงานทำงานไปแล้วทั้งวัน เพราะฉะนั้นตีความหมายไปใหม่เลยว่าดีละใครมาตัดหน้ารถเราช่างมันไม่เป็นไร จะได้มาฟัง audio book คุณบัณฑิตนานขึ้นดีขึ้นบ่อยขึ้น ให้ตีความหมายทุกอย่างให้เป็นเรื่องดี คิดเข้าข้างตัวเอง คิดเข้าข้างตัวเองหมายความว่า คิดให้มันเป็นสิ่งดีแก่ตัวเรา เพราะฉะนั้น 3 ข้อนี้นะครับ เปลี่ยนพลังตัวเอง ให้คุณเป็นคนมีพลังงานเยอะๆจริงๆผมสอนเรื่องนี้เยอะมากในเรื่องของการใช้พลังงานของเรา เพราะว่าคุณจะสร้างความสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าสุขภาพคุณไม่ดี และพลังงานคุณไม่ดี ข้อนี้สำคัญพลังงาน สุดท้ายนี้ขอให้พรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปและความรู้ที่ให้ไปนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์ ผมอยากจะฟังจากทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจนี้นะครับ สวัสดีครับ